สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิด สั่งถุงเคลือบมาจากแคมเบอร์ลินคำนะคะแพ็คมาดีมากนี่ก็จะแพ็คมาด้วย โอ้ นั่งแกะกล่องหลังนางไว้เรียบร้อยแม่แพ็คมาดีมาก แล้วก็มีถุงผ้าสุดมาอยู่พร้อมเดี๋ยวมาดูใบแรกกันก่อนเลยจ้า ใบแรกที่สั่งเป็นใบเล็ก ใบเล็กอันเนี้ยจะเป็น Dior ถุงเคลือบอย่างดีเอาถุงกระดาษมาเคลือบแล้วแม่บอกว่าเป็นถุงแท้ แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์จริงจริงจริงเป็นอย่างไร สวยไหมอันนี้ข้างหลังนะไม่ใช่ข้างหน้านะคะ มาดูข้างหน้ากันค่ะแม่บอกว่า เป็น limited edition งาน handmade ที่แม่ร้อยและทำเองกับมือก็คือ ดึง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 เป็นยังไง อันนี้สวยทางร้านนี่ร้อยเองกับมือ ทำขึ้นมาเองมีชิ้นเดียวหนึ่งเดียวในโลกไม่ซ้ำใครแน่นอนแล้วผ้าที่ผูกเนี่ยของแท้แน่นอน แกะออกได้ แกะออกได้ด้วยสวยจริงๆใส่กำลังดีเลยค่ะ อันนี้น่าจะประมาณอยู่ที่ ห้านิ้วได้เนาะ ห้านิ้วเป็นทรงโทษแล้วที่ limited ที่สุดเลยก็คือสาย สายนี่ยังจึง มีชิ้นเดียวหนึ่งเดียวไม่ซ้ำสั่งทำพิเศษ สายเราไปชนใครซ้ำกับใครเนี่ยแบบเออเป็นไปไม่ได้ดูใส่ซะก่อนแม่จึงไหมคะ อย่างจึงเลยค่ะ เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร อย่างหนาสายยังดีมาก ติดหมุนให้ด้วย ปรับขนาดไม่ได้นะคะแต่ความยาวก็กำลังดีเลยจ้า อย่างจึงอย่างสวยเลยไหมคะ limited edition ไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใคร ราคาก็ไม่แพงจับต้องได้เบาๆ ไม่น้อยราคาไม่แพงเบาๆน้อยๆน้อยเหมือนเงินในบัญชีเลยค่ะตอนนี้ อ่ะใบแรกผ่านไปจ้า เราดูใบที่สอง ใบที่สองอันเนี้ยจะไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังเป็นไซส์ที่น่ารักน่ารักอยู่ เชื่อแกะก่อนแม่ผูกมา เชื่อมาดูนะคะดึงดึงดึงใบที่สอง ฟึบ จริง ชัดเจน อ๋อสะท้อน ชัดมา ใบที่สอง อันนี้ก็ข้างหลังเหมือนกันค่ะมาดูข้างหน้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยเยอะกระเป๋าที่ เชื่อ มีตุ้งติ้งให้เหมือนเดิมค่ะบัวผูกไม้สวยแต่แบบไม่ดูแบบนี้หรอกจ้า ผูกไม้แม่ไม่ยอมไม้ตรงนี้ อีกลูกก็ผูกไม้ค่ะ มามีตุ้งติ้งมาให้ พร้อมสวยแล้วก็มีสายมาให้สายมาให้ด้วยนะคะเอาไว้ของตรงนี้ค่ะแม่ทำตะไคร้ไว้ให้ทั้งสองอันเลย สุดๆเลยค่ะร้านนี้ จบริงครับอย่าลืมไปอุดหนุนนะคะสวยจริงรับรองไม่มีผิดหวังอันนี้ก็จะเป็นแสนสปอร์ตของที่ร้านให้มา ใส่ รับรองไม่เจ็บบ่าสบายสบาย ชิวตึงเลยค่ะ ขยับขึ้นมาไม่ได้เดี๋ยวรู้หมดเลยว่าใช้อะไรเป็นขาตั้งกล้อง ถุงกระดาษแท้เหมือนกันค่ะแท้ร้านเปอร์เซ็นต์แม่การันตีมา ของแท้ แน่นอนสวยจริงๆอึ้งอึ้งแพ็คมาอย่างดีไม่ต้องกลัว มันยับมันเขาเรียกว่าไม่ต้องกลัวมันโดนทับ โดนหยุดโดนอะไรแน่นอนอย่างดีแพ็คอย่างหนา สวยรับรอง ไม่ผิดหวังจริงๆเลยค่ะใครมาให้ด้วยใกล้ๆอ๋อมีงานอะไรบ้าง บางอย่างบังกันเองสิลูก อย่าบังกันเอง อ่ะเป็นไงสองใบ ราคาไม่จุกนะคะราคาเบาๆราคาไม่แพงจะต้องได้ แน่นอนค่ะ โอ้ยผลิตของดีๆมาให้ใช้ ขอบคุณนะคะแม่จะใช้อย่างดีดูแลอย่างดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่